โยเกิร์ตดัชชี่ร่วมกับสถาบันมะเร็งแห่งชาติอยากเห็นคนไทยไส้ต้องดี
สวัสดีค่ะ พบกับสะเก็ดข่าวนะคะ ก่อนจะไปชมโชว์สุดปัง ไปดูความน่ารักของท่านนี้กันก่อนค่ะ
วันเพ็ญไม่ได้หรอก วันเพ็ญอย่างนี้ถ้าสมมติวันเพ็ญไม่ผ่านทุกอย่างไม่ผ่านถูกไหม มันเดือนสิบสองมาแล้ว เดือนสิบสองเดือนสิบสองน้ำก็นอง
เรียกว่าเป็นความน่ารักเกินต้านของท่านรัฐมนตรีสุดาวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม มาโชว์อีกด้านที่คนไม่ค่อยได้เห็น จนคนดูต้องร้องว้าวแหมใครจะคิดว่าท่านจะมีมุมน่ารักน่ารักแบบนี้
น้ำก็นอง
จากความน่ารักจะพาไปเสริมหล่อเสริมสวยกันให้ปังนะคะ ที่วัดม่วงเขตบางแค เป็นงานกิจกรรมเพื่อสังคม จัดแบบไม่มีกั๊ก มีทั้งทำฟันฟรี ไม่ว่าจะขูดหินปูนหรือว่าถอนฟันมาเถอะค่ะ ส่วนใครที่ผมยาวเฟื้อยเขามีช่างตัดผมมาบริการให้แบบฟรีๆ ตัดเสร็จปุ๊บหล่อปั๊บ แต่ที่ไม่ธรรมดามุมนี้ค่ะ มีไฟมาส่องให้ด้วย แต่ถามว่าทำไมมีอยู่อันเดียวเพราะอะไรไปฟังกันเลยค่ะ
มันไฟมีตัวเดียว มันไฟมีตัวเดียว
ที่สเปเชียลเพราะว่ามีอยู่ดวงเดียวค่ะ และสะเก็ดข่าวส่งท้ายบอกเลยว่าปังสุดๆไปที่จังหวัดราชบุรีค่ะ ไปที่พิธีเปิดงานมหกรรมวิชาการโรงเรียนดารุณาราชบุรีปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บอกเลยว่าเวทีลุกเป็นไฟ ก็น้องๆนักเรียนขนผลงานมาโชว์กันแบบจัดเต็มค่ะ แต่ที่เรียกเสียงฮาและเสียงปรบมือได้แบบสุดปัง ต้องยกให้เวทีประกวดแต่งกายนี่แหละค่ะ แต่ละคนก็งัด skill การแต่งตัวมาแบบไม่มีใครยอมใคร แถมคุณครู โอ้โห ไม่ยอมแพ้นะคะ แต่ที่ peak สุดต้องยกให้น้องคนนี้เลยจ้า แต่งตัวมาแบบมินิมอล แบบน้อยชิ้น แต่ได้ใจไปเต็มๆ
Okay. Okay. Yeah.
หนูจ๋า หนูต้องมั่นใจว่าโดดเด่นที่สุดในงานแน่นอนนะคะ และพบกันได้ใหม่ในสะเก็ดข่าว สวัสดีค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ